มา นี่ น้ำตาเอโล จะทำให้มันแตกเหมือนเมื่อคืนแบบนี้ เนี่ยแตกเหมือนเมื่อคืน เอาใส่เครื่องนี้ แบบนี้ หนึ่ง สอง แบบนี้ อุ้ย นั่งเลย วิธีเราก็บีบอย่างนี้ บีบเบาๆ ให้มันแบบ แล้วเราก็เหยียบให้มันแรง แล้วเราก็โยนใส่มันเลย มันก็จะแตกแบบนี้ มันใส่หัวน่ะ อันสุดท้าย หนึ่ง สอง อ้าว เต็มคัน อุ้ย อันนี้ไว้นี่ หมด ปั่น ระเบิด เนี่ย ทำเมื่อคืน อันนี้ก็ทำเมื่อคืน ทำเมื่อคืน ฝั่งนี้ แต่ถ้าเนี้ย ทำเมื่อกี้ ตุ๊ด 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 แป๊บนึง นี่ ช้ามาก